ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆ FC ทั้งหลายนะครับ ผู้ที่ติดตามช่องยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับ วันนี้ก็นะครับ มานะครับ ทำภารกิจนะฮะ ที่บ้านไร่นะ ที่บ้านไร่ บ้านสวน บ้านนานะฮะ เชิงดอยนะครับ ข้างหลังก็จะติดเป็นเชิงดอยหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เชิงดอยก็ อันนี้ก็เป็นบ้านสวนเองนะครับ ที่เคยนะครับ มาถ่ายทำเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอะไรต่างๆ นะฮะ ดูครับ ดูไก่น้อยดูนะครับ นี่ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับว่าที่บ้านนะครับ มีการเลี้ยงอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่กันแบบบ้านไร่บ้านนานะครับเนาะ บ้านนอกบ้านอะไรเงี้ย ก็พามาชมดูวิถีชีวิตนะครับ บ้านนอก โอ้ ดูไก่เนาะ เนี่ย น้อยด้วยว่าไหน นะ ดูสิ โอ้ มันนี่ครับ นี่แหละครับ มนต์เสน่ห์ของบ้านนอกนะครับ มนต์เสน่ห์ของบ้านไร่บ้านนอกนะครับผม นะฮะ ไป เดี๋ยวจะถึงเวลาให้อาหารไก่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมเนาะว่าที่บ้านนะครับ ที่สวนเนี่ยเลี้ยงไก่เยอะหรือเปล่านะครับ การเลี้ยงไก่ก็ดีอยู่นะครับ ดีอย่างไรก็เราก็สามารถไปกินไข่เนาะ เอาไก่ไปกินเนื้อนะครับ เอาไก่ไปกินเนื้อ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปให้อาหารไก่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้อาหารปลานะ เลี้ยงปลาด้วยนะ มีบ่อขุดปลา มีบ่อปลาด้วย เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงผึ้งนะ เลี้ยงปลา เลี้ยงผึ้ง เลี้ยงอะไรอีก เยอะครับ เยอะ ผลไม้ก็มีครับ กระท่อมก็มี กัญชาก็มีนะ บอกหมดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่น้อยนะครับผม เนี่ย อาหารไก่เราจะให้เป็นข้าวโพดบดครับ ดูมันรอนะ ไอตัวเนี้ย ไอไก่ตัวผู้เนี่ย เป็นไก่ เป็นต้นตระกูลของไก่ที่เอามาเลี้ยงที่บ้านเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย มาแรกๆ เนี่ย มาเลี้ยงแค่คู่ผัวเมียเนาะ ตัวนี้ออกลูกออกหลานนั่นนะ นี่คือแบบต้นตำรับแล้วเนี่ย นะ อ่ะ กุ๊ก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  นะฮะ มา ดู อันนี้อ่ะ เนี่ย เขาจะคอยมาบอกพิกัดให้ไก่ตัวอื่นก่อน แล้วก็ย้ายมาอีก นี่ มาอีกอ่ะ นี่ มา กุ๊ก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 ฮะ ดูฮะ เนี่ย โอ้ เยอะครับ นี่ก็เชิงดอยนะครับ อันนี้ก็สวนผัก เอาสแลมกั้นกั้นกั้นไว้นะครับ นะครับ ความสุขของคนบ้านนอกบ้านนานะ ชาวไร่ ชาวสวน ไม่ต้อง ณ เวลานี้นะครับ หมูแพงเนาะ กิโลละ 200 กว่าบาท บ้านมีไก่นะครับ ก็เอาไก่มาทำเป็นเมนูอาหารก็ได้ดู นะฮะ ถ้าไม่ดราม่านะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ผึ้งนะ นั่นนะ นะฮะ อุ๊ย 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 อู้ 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 ผึ้ง ผึ้ง ไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันครับ ก็อาหารปลานะครับ ก็เป็นอาหารปลากินพืชเนาะ นะ เป็นอาหารปลากินพืช เราเลี้ยงปลาด้วย ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาบึกก็มีนะฮะ เนาะ มีปลาอะไรอีก ปลาหมอ เนี่ย ปลาหมอนาพวกนี้ ปลาหมอนา นะฮะ มัดก่อน ถ้าไม่มัดเดี๋ยวแมวมันมากินนะ มีแมว มีหมา <laughs> มีเกือบทุกอย่างครับ ไป เดี๋ยวไปดูให้อาหารปลานะครับผม ไป อันนี้จริงๆ บ่อเนี่ยเลี้ยงกบนะ มันมีกบกับปลาไหล เลี้ยงปลาไหลกับเลี้ยงกบ ตอนนี้เหลือแต่กบ ปลาไหลหมดแล้วครับ <laughs> หมดละ ไป นี่ ดูมัน อุ้ย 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 ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาหน่อย เห็นไหม นี่ ท้องนาตรงนี้ก็ที่ผมทำคลิปอะ ทำกับข้าวตอนนั้นนะ ลองไปหาดู EP ก่อนๆ ย้อนไปดูนะ มุมนี้ครับ มุมสวยๆ เลยนะ ไปให้อาหารปลาดีกว่า อันนี้ไอ้เจียว เจียวมองกล้อง เร็ว นี่ นี่ เดี๋ยวมันขี้เล่น ดู อันนี้ <coughs> จะบอกว่าตอนเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในศาลาเนี่ย คือรำวงกันเต็มศาลานะ คืออารมณ์ศาลามันอะมันโยกนะฮะ พอมันโยกปุ๊บเนี่ย เราเต้นเนี่ยมันอารมณ์เหมือนเรารำวงเวนบนเวทีอารมณ์นั้นเลยนะ ก็มากางเต็นท์เนี่ยครับ วิวตอนนั้นนะฮะ มี โอ้ น้ำแห้งนะ ไป นี่น้ำเริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย น้ำเริ่มแห้ง มีปลาครับ นี่ฮะ มาดูใกล้ๆ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้น ส่วนมากก็ปลานิลปลาอะไรนะครับ ปลานิลมีนิดเดียว ส่วนมากเป็นปลาดุก เนี่ย มันอารมณ์เต้นดึงๆๆ เนี่ย จะถามเพื่อนๆ แล้วรู้จักต้นนี้ไหมเนี่ย มาดูใกล้ๆ ต้นมะพร้าว ที่มันมีกะลานะ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะฮะ ที่เอามาปลูก มาเลย ลงมาเลย ดู ปลาดุก เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูแปลงผักกาด โอ้ย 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 บักห่าเอ้ย โอ้ย เอาขึ้นไป โอ้ย จ้ะ โอ้ย เจ็บหมดเลย แหม อ้าว จะไม่มีคนรอดมาเหรอ เฮ้ย เนี่ยผมปิดแล้วเนี่ย แสดงมีคนลอดมาเนี่ย ไป เอาแบบธรรมชาติเลยนะฮะ ดูผักกาด อันนี้ปลูกผักกินเองนะฮะ ผักกาดกวางตุ้ง ฮะ นี่ ผักสวยนะครับ ผักปลอดสารพิษ มีแปลงหน่อย ใครมีบ้านต่างจังหวัดนะครับ ทำเลยครับ ปลูกผัก ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บริโภคเองเลยนะครับ ปลูกเลย ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ช่วงนี้แพงนะครับ อะไรอะไรก็แพงครับ ผักกาดกวางตุ้งสวยมากเลย โอเคนะครับผม วันนี้ก็พามาชมสวนนะครับ สวนไร่บ้านนอกท้องนานะครับผม ดูบรรยากาศวิวนะ วิวเชิงดอยนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลูกผักกินเอง มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่มันเรียบง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็บอกว่า อยู่กับไฮ่ อยู่กับสวน อยู่กับนา อยู่กับโต้ง ชีวิตมีความสุขนะครับ ใครฟังได้ก็ฟังเนาะ นะครับผม วันนี้ก็นะครับ ขอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับ วันนี้ยาหม่องพามาชมสวนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากพวกเรา รออะไรล่ะครับ กดเลยสิ กดเลย